สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 ทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 13 เลยนะคะ ในวันนี้ครูวิก็จะสรุปเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ให้นักเรียนได้ฟังอีกรอบหนึ่งเพื่อความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วทีนี้ก็จะมีการทดสอบ 10 คะแนนค่ะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจและทำด้วยตนเองนะคะ จะไม่มีการทุจริตกันเนาะครูเชื่อว่านักเรียนของครูเนี่ยซื่อสัตย์กันทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 นะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ 13 นะคะ ครูก็จะสรุปนะคะ เนื้อหาการเปลี่ยนแปลงของสารตั้งแต่ต้นเลยนะคะ เนื้อหาในบทนี้นะคะว่ามันคืออะไรแล้วก็นะคะ สรุปเพื่อความเข้าใจในการทดสอบนะคะ 10 ข้อ 10 คะแนนค่ะ ค่ะสำหรับการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ แบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือ physical change นะคะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงของสารที่เกี่ยวกับสมบัติทางกายภาพนะคะ สมบัติทางกายภาพก็คือรูปร่างรูปทรงนะคะ หรือสถานะนั่นเองนะคะ โดยจะไม่มีผลต่อองค์ประกอบที่อยู่ภายในนะคะทำให้ไม่ได้เกิดสารใหม่เลยค่ะ อย่างเช่นการละลายน้ำหรือว่าการเปลี่ยนสถานะนั่นเองค่ะซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ หรือว่า chemical change นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของสารที่เกี่ยวกับสมบัติทางเคมีค่ะ ซึ่งมีผลต่อองค์ประกอบภายในและก็คือสมบัติต่างไปจากเดิมนั่นเองค่ะ ทำให้เกิดเป็นสารใหม่นะคะ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากสีกลิ่นหรือแม้กระทั่งการเกิดฟองแก๊สนั่นเอง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อย่างที่ครูบอกไปนะคะว่าเป็นการละลายของสารในน้ำไม่ว่าจะเป็นเราเอาเกลือเนี่ยไปผสมกับน้ำนะคะ เกิดเป็นสารละลายที่เรียกว่าน้ำเกลือนะคะ ทีนี้ไอ้น้ำเกลือตัวนี้ทำไมถึงบอกว่ามันสามารถผันกลับได้ ก็คือว่าเมื่อเราเอาน้ำเกลือเนี่ยไประเหยแห้ง มันก็จะสามารถอะไรคะ สามารถเป็นเกลือเหมือนเดิมได้ค่ะ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นั่นเองค่ะนักเรียนคะ อันดับถัดมาก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แต่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนสถานะ เรารู้ได้ยังไงว่าการเปลี่ยนสถานะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ก็คืออันนี้รูปแรกนะคะ เมื่อเราเอาน้ำเนี่ยไปแช่เย็นนะคะ หรือลดอุณหภูมินะคะ เป็น0องศาจะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ ดังนั้นเรียกปรากฏการณ์การเปลี่ยนสถานะนี้ว่าเป็นการแข็งตัวนะคะ หรือเอาเนยเนี่ย ไป ใส่หรือว่าไปวางในที่อุณหภูมิสูงๆนะคะไอ เนยก็เกิดการละลายดังนั้นเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการหลอมเหลวนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะเมฆฝนนะคะเมื่อเกิดการรวมตัวมากๆนะคะไปเจอความเย็นบนท้องฟ้าเกิด เป็นหยดน้ำหรือฝนตกลงมาหรือของเหลวนะคะก็จะเรียกว่าการควบแน่นนั่นเองค่ะซึ่งการเปลี่ยนสถานะแบบนี้นะคะมันสามารถ นะคะ เปลี่ยนและผันกลับมาได้ทำไมครูพูดแบบนี้คะอย่างเช่นรูปแรกที่ครูบอกว่าน้ำเกิดการแข็งตัวแล้วเมื่อเอาน้ำเนี่ยไปใส่ในช่องฟิตก็จะกลายเป็นน้ำแข็งแต่ถ้าเมื่อนักเรียนเอาน้ำแข็งเนี่ยไปวางทิ้งไว้ในอุณหภูมิสูงๆมันก็จะกลายเป็นน้ำดังนั้นมันสามารถผันกลับมาเป็นแบบเดิมได้หรือแม้กระทั่งเนยเมื่อมันโดนความร้อนมันเกิดการละลายค่ะแต่เมื่อนักเรียนเอาเนยเนี่ยไปลองแช่เย็นดูมันก็จะกลายเป็นเนยเหมือนเดิมนะคะดังนั้นการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นการ ละลายของสารการเปลี่ยนสถานะมันเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับมาได้ค่ะนักเรียนค่ะ ถัดมานะคะการ เปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือ chemical change อันนี้ครูบอกแล้วว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ทำไมครูถึงพูดแบบนี้คะอย่างเช่นนะคะเมื่อนักเรียนย่างหมูนะนักเรียนก็จะได้หมูที่สุกแล้วนักเรียนไม่สามารถเอาหมูที่สุกมาเปลี่ยนเป็นหมูที่ดิบได้นั่นเองค่ะหรือแม้กระทั่งเนี่ยการผสมปูนหรือนะคะการเผาถ่านนะคะเมื่อนักเรียนเอาไม้มาเผาแล้วนักเรียนไม่สามารถเอาถ่านนั้นกลับเป็นไม้เหมือนเดิมได้ค่ะดังนั้นมันเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถผันกลับได้นั่นเองค่ะและมี ผลไม้สุกนะคะเมื่อผลไม้ดิบเป็นผลไม้สุกเราไม่สามารถเอาไอ้ผลไม้สุกเนี่ยเปลี่ยนกลับมาเป็นผลไม้ดิบไม่ได้ดังนั้นมันเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถผันกลับได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะสังเกตจากอะไรเมื่อกี้1เลยกลิ่น2อุณหภูมิสูงขึ้นหรือมีแสงมีสีมีฟองแก๊สหรือการเกิดตะกอนเกิดขึ้นนั่นเองแบบนี้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่สามารถผันกลับได้นั่นเองค่ะ และสุดท้ายแล้วนะคะครูวีก็มีงานให้เรียนทำนั่นก็คือให้นักเรียนทำแบบทดสอบใน Google Form 10 ข้อ 10 คะแนนค่ะทำเพียงครั้งเดียวแล้วนะคะมันก็จะส่งลิงก์มาให้ครูนะคะดังนั้นใครที่ทำ2รอบนะคะมันก็จะกลายเป็นโมฆะนะคะวันนี้นะคะแบบทดสอบของครูนะคะก็ขอให้นักเรียนทำด้วยตนเองค่ะมีความซื่อสัตย์สุจริตนักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูได้ค่ะครูไม่ได้ว่าอะไรแต่ขอให้นักเรียนนะคะทำด้วยตนเองเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็อวยพรให้นักเรียนของครูทุกๆคนนะสอบได้คะแนน10เต็มกันทุกคนนะคะและก็ ท้ายนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ